สวัสดีครับ สวัสดีคุณป้อบ้านแล้วก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัว ปิ๊กมาปะกั๋นแหมแล้วนะครับ กับเมนูตี้เฮาสามารถเยียะได้ง่ายๆนะครับ ด้วยหม้อทอดไร้น้ำมัน ผมเจื้อว่าบ่าเดี่ยวนี้นะครับ หลายคนก็หันมาใจ๊หม้อทอดไร้น้ำมันละ เพราะว่ามันสะดวกนะครับ ง่ายนะฮะ โดยเฉพาะครัวยุคใหม่เนาะ บ้านก็จะแป๋งหลังน้อยๆนะครับ ปออยู่กั๋นประมาณครอบครัวนึ่ง บ่าเดี่ยวคนไทยเฮานี่ครอบครัวใหญ่มันเริ่มน้อยลงแล้วนะ หมายถึงว่ามีป้อแม่ลูก มีปู่ย่าตายายตี้อยู่กั๋นแบบนักๆนี่นะ บ่าเดี่ยวมันก็จะเหลือแค่ป้อแม่ลูกเนาะ แยกกั๋นมาเป๋นครอบครัวเล็กๆนะครับ สร้างบ้านเล็กๆ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ที่จะช่วยอำนวยในความสะดวกนะครับ ในเรื่องในก๋านทำกับข้าวเนี่ย มันก็เป๋นไปต๋ามยุคสมัยเนาะ จะมาหื้อ เปิ้นฮ้องหยังนะ <laughs> ดังไฟหุงข้าว เยียะกับข้าวอย่างเมื่อก่อนมันบ่มีละ หันยากมากนะครับ บ่าเดี่ยวนี้นะ อ่ะ วันนี้เนี่ยก็เลยว่าไหนๆก็เป๋นครัวสมัยใหม่ละ ก็เน้นมาตางนี้นะครับ ก็คือจะมาแนะนำนะครับ อาหาร เมนูอาหารตี้เฮาสามารถกิ๋นได้เมื่อเจ๊าง่ายๆนะฮะ วันนี้มีแหมนึ่งเมนูตี้หันฮิตกั๋นขนาดเลยในช่วงตี้อยู่บ้านนี่นะ work from home เฮียนออนไลน์เนี่ยนะ บางทีเยียะกับข้าววันนึ่งสามมื้อเนี่ยมันอิดนะครับ โดยเฉพาะคนตี้ทำนี่กึ๊ดอยู่หั้นนะ เมื่อเจ๊ายังกิ๋นบ่เสร็จเตื้อ กึ๊ดเถิงเมนูเมื่อวันละ ว่าจะกิ๋นหยัง <laughs> วันนี้ก็เลยมี อันนี้ตี้หันอยู่เนี่ยเป๋นปาท่องโก๋นะ ผมสั่งออนไลน์มาจากแม็คโคร เปิ้นมาส่งตี้บ้านประมาณสัก 2-3 วันเนี่ย เปิ้นก็มาส่งนะครับ เมียเป๋นคนสั่งว่าอั้นเต๊อะ มันเป๋นปาท่องโก๋ขนาด 500 กรัมนะครับ หรือว่าเกิ่งกิโลนะครับ ปาท่องโก๋แช่แข็ง อันนี้เฮาสามารถเก็บไว้ในช่องฟรีซอะ -18 องศา หรือว่าอุณหภูมิต่ำกว่าได้ประมาณ 6 เดือนนะครับ หรือว่าเกิ่งปี๋ปู๊นน่ะ ถ้าบ่เปิดเอามากิ๋นนะครับ แล้วก็วิธีก๋านอุ่นของเปิ้นเนี่ยนะครับ ก็เอาไปทอดก็ได้ หรือว่าใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้ เปิ้นก็บอกมานะฮะ อย่างเอาไปทอดเนี่ย เปิ้นก็ทอดว่าทอดในน้ำมันร้อนประมาณ 3-4 นาที แต่ถ้าเอามาใส่ในหม้อทอดเนี่ยประมาณ 170 องศา 5-6 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองในหม้อทอดเนาะนะฮะ มันเป๋นปาท่องโก๋กึ่งสำเร็จนะครับ กึ่งสำเร็จรูปก็หมายความว่าอาหารทุกชนิดอะ เปิ้นทำมาหื้อเกิ่งนึ่งละ แหมเกิ่งนึ่งเฮาไปเยียะคนเดียว เฮาบ่ต้องมาเริ่มกระบวนการตั้งแต่ต้นคนเดียว อย่างปาท่องโก๋เนี่ย บ่ต้องเอาแป้ง เอายีสต์อะหยังมานวดคนเดียว ซื้อสำเร็จมาอี้ แต่จะหื้อกิ๋นจะอี้ไปเลยมันก็บ่ใจ้เนาะ มันก็ยังกิ๋นบ่ได้ ได้เกิ่งเดียว <laughs> แหมเกิ่งต้องเอาไปเยียะเองนะครับ เอา โอเค อู้นักแต๊ๆ นะ ถ้าว่าอู้ภาษาเหนือนี่นะ อู้เต้าใดก็อู้ได้ นินทาชาวบ้านนี่ซ้ำไปใหญ่ <laughs> ได้ตึงวันนะ อ่ะ มาผ่อเนาะ เดี๋ยวผมจะลองอุ่นในนี่นะ ผ่อใก้ๆ ถุงมันก็จะเป๋นจาอี้เนาะ มีวันที่ผลิต มีวันที่หมดอายุเรียบร้อย ผมบ่ได้นับเด้อว่าเกิ่งกิโลนี่มันมีกี่ตั๋ว ผมว่าน่าจะเกิน 10 อะ 10 ป๋ายปู้นนะ เออ ผมลืมบอกราคาเด้อ ราคามัน 99 บาทเด้อ อันนี้นะ ตัดก่อนเนาะ หอมอยู่ว่ะ เดี๋ยวจะกิ๋นกับกาแฟสัก เอามาเจ๊านี่สักสี่ตั๋วก่อนแล้วกัน ประมาณนี้เนาะ โอเค ใส่หม้อทอด อันนี้ผมเอามาอุ่นแค่สี่อันก็เพราะว่าผมกิ๋นคนเดียวเนาะ ข้อดีของอาหารพวกนี้ก็คือว่าเราสามารถจะเอามาทำเมื่อใดก็ได้นะครับ ถ้าเราใค่อยากกิ๋นนะ แล้วก็เก็บไว้เยียะวันอื่น แต่ถ้าซื้อมาไว้แบบตี้เปิ้นทอดแล้วเนี่ย มันจะแบบอยู่ได้กำเดียวอะเนาะ โอเค เปิ้นบอกว่า 170 องศา 5 ถึง 6 นาทีเนาะ เอาอี้ดีกว่า ผมจะแบ่งไป 170 องศา แล้วก็ครั้งละ 3 นาที อ่ะ ผมอยากหื้อมันเหลืองตึงสองด้านอะนะครับ ถ้าด้านเดียว 5 นาที 6 นาทีไปเลยอะ ผมว่าตังปื๊นมันจะบ่ค่าเหลือง เอาอี้ก่อนเนาะ แล้วก็ป้องกั๋นมันไหม้ด้วยนะ เครื่องมันเตือนแล้วเด้อ 3 นาทีละ เหลืองสวยอยู่เนาะ อันนี้เฮาก็กลับด้านเลยนะครับ ขจายฟั่งกลับมาหน่อย จะไปเหยิมนะ เพื่อบ่หื้อมันสูญเสียความฮ้อนไปนักกว่านี้ อ่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ ปุ๊บ รอบนี้ก็ตั้งเหมือนเดิมเลยนะครับ 170 แล้วก็เวลา 3 นาทีนะครับ รวมแล้วเฮาใจ๊เวลาทั้งหมด 6 นาทีนะ โอเค 3 นาทีสุดท้ายผ่านไปนะครับ โอ้โห สวยอย่างกับร้านปาท่องโก๋มาเอง <laughs> เรียบร้อยละ เดี๋ยวผมจะไปจิมแล้วเด้อ อ่ะ เรียบร้อยละ ง่ายได้ง่ายว่าเนาะ นะครับ ปาท่องโก๋บ่าเดี่ยวเนี่ย สั่งมาปุ๊บ ใส่หม้อปุ๊บ ที่จริงมันทำก็บ่เมินนะ อันนี้ผมเมาย่อยไปได้ อู้นัก <laughs> มันเลยดูเหมือนเมิน ที่จริงบ่มีหยังเลย ก็ใส่หม้ออย่างเดียวนะครับ ใผจะตั้งเวลารวดเดียวก็ได้ แต่ผมอยากหื้อมันหอม หื้อมันสีมันเหลืองถึงสองด้านอี้ไง มันก็เลยแบบ ดูเหมือนจะเมิน บ่ตี้เต๊บ่เมิน หอมเด้อ อันนี้มันก็ ผมว่ามันอาจจะบ่ค่อยกรอบตังนอกเต้าใดนะ แต่ว่าถ้าใผอยากหื้อมันกรอบเนี่ย อาจจะอบเมินแหมน้อยนึ่ง แต่ว่าผมว่าโมอี้ก็ปอแล้วนะ ถ้าเมินกว่านี้กว่ามันจะไหม้ ตังในเนี่ยนุ่มนะครับ นุ่มแล้วก็บ่เลี่ยนนะ กิ๋นแล้วบ่เลี่ยน เวลาเฮากิ๋นปาท่องโก๋เนาะ มันจะรู้สึกว่าเลี่ยนน้ำมันนะครับ แต่อันนี้เนี่ย อารมณ์ประมาณกิ๋นขนมปังอะ ขนมปังปิ้งแต่เป๋นแบบปาท่องโก๋อะ <laughs> อู้บ่ฮู้ แต่มันลำ ผมว่าโอเคแหละ เหมาะแต๊ <laughs> เนี่ยเป๋นมื้อเจ๊าตี้สามารถทำได้ง่ายๆ เลย เตรียมไว้หื้อคุณสามีก็ได้นะฮะ คุณผัวนั่นแหละครับ ตื่นมาก็ได้ แต่บ่าเดี่ยวนี้คือคุณเมียยังบ่ตื่นด้วยนะครับ อันนี้บ่ใจ้ว่าเปิ้นขี้คร้านหยังนะครับ ผมนี่ยกย่องเมียเลยล่ะนะครับ เพราะว่าดูละอ่อนนะ หลับบ่ปอแน่นอน เพราะลูกน้อยเนาะ นอนดิ้นกู้คืนเนี่ย อันนี้ก็หันใจ๋นะครับ หื้อความเคารพ คือผ่อปาท่องโก๋แล้วมันนึกถึงชีวิตคู่นะครับ หื้อมันอยู่เหมือนปาท่องโก๋เนี่ย นี่ไปเลยแล้วเด้อ อู้ไปเลยแล้วเด้อ ครับ นะ ก็อยู่ตวยกั๋นหื้อมันเหมือนปาท่องโก๋นะครับ หื้อความเคารพซึ่งกั๋นและกั๋นเนี่ย เวลามีปัญหานี่นะ ผมอู้กำเดียวนั่นนะครับ ขอโทษ <laughs> นอกนั้นเป๋นของมันหมด <laughs> เฮานี่เงียบกิ๊บ <laughs> อู้เล่นได้เด้อนะครับ เอาละครับ ขอบคุณตี้รับชมคลิปนี้นะครับ ยังมีเมนูตี้สามารถทำได้ง่ายๆ กับหม้อทอดไร้น้ำมันนะฮะ แล้วเฮาก็สั่งมาเยียะเองตี้บ้านได้ง่ายๆ ตวยนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ